สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ อันนี้เป็นขนุนที่มันร่วงจากต้นนะเนี่ย ที่สุกแล้วนั่นแหละ โอ้ ผลเล็กนิดเดียวนะเนี่ย เท่าฝ่ามือเองนะ มันสุกแล้วว่ามันร่วงอ่ะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ เนี่ยต้นเขา เนี่ยผลเขา ก็อย่างที่ฉันเคยทำ คลิปให้เพื่อนๆได้ดูนั่นแหละ ว่ามันแล้งนะคะ พอมันแล้งแล้วนะ เขาก็มีผลน้อยๆนะคะ นี่สุกแล้วค่ะ มีเนื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ลืมไปเลยเพื่อนๆลืม คือเคยบอกเอาไว้ว่า นะมีเพื่อนคนหนึ่งนั่นแหละคอมเมนต์นะคะ อยากรู้ว่ามันมีเนื้อไหมนะคะ ผลเล็กๆขนาดนี้นะผลแล้งน้ำมันมีเนื้อไหม เดี๋ยวผ่าให้ดูนะ เดี๋ยวไปเอา เคียวนะคะกระเวียนนะคะ ที่เขาเกี่ยวข้าวนะเดี๋ยวมาผ่าให้ดูนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้หยุด คลิปตั้งกล้องนะคะอย่างทุลักทุเลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะเอาเคียวผ่าให้ดู ค่ะสมมุติว่าระหว่างที่ทำคลิปอยู่นะกล้องมันตกพื้นนะเพื่อนๆก็ จะจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ แต่จะไม่มีการตัดต่อภาพนะคะอันนี้คือไม่ได้กินนะจะ ผ่า ให้ดูนะคะ ไม่ได้กินนะคะ โอ้ย ก็คิดว่ามันสุกนั่นแหละเพราะมันมีกลิ่นนะคะเพื่อน โอ้ยมันติดเกวียนหมดเลยเนี่ย มีค่ะมีเนื้อนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าเนื้อเขาจะบางนะคะ หอมหอมมากเลย นะคะ เนื้อเขาบางค่ะก็เอาเป็นว่าเอาแค่นี้ละกันเนาะยางเขาเยอะเหลือเกินดูสิเพื่อนๆ เอาเป็นว่า ถ้าจะเอากลับบ้าน นะก็คง มันไม่คุ้มค่าหรอกเพื่อนๆเพราะว่าต้องเอาไปผ่าให้มันยางมันติดมีดนะมันทำความสะอาดยากเนี่ยแค่ติดเคี้ยวนี่ก็ เดี๋ยวคุณพ่อก็ต้องเอาไปเกี่ยวหญ้าอีกมันก็จะ ติดมันลำบากมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้จะเช็ดยังไงตอน ถูๆกับดินก่อน นะคะ แต่มันหอมนะ หอมสุกเหมือนอันขนุนทั่วๆไปนั่นแหละ มีเนื้อ เนื้อเขาก็บางสมกับลูกเขานั่นแหละนะ ค่ะมีค่ะ ถ้ากินก็ได้ค่ะเพื่อนๆได้นะ เหมือนขนุนสุกทั่วไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับ หลายๆคนที่อยากจะรู้เนาะว่า ขนุนเล็กๆเงี้ยเนี่ยเขามีเนื้อให้ไหมมีค่ะแต่ถ้าบอกว่าจะเอาไปวางแผนให้ แล้วก็ตีราคาอย่างนู้นอย่างนี้คงลำบากหน่อยนะคะเพื่อนๆนอกจากว่าจะ ผ่าแล้วก็แกะใส่ถุงวางแผงเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ